สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมา ล็อกอินให้ดูนะครับสำหรับรายวิชาของผมนะครับ อันดับแรกก็ให้ล็อกอิน ไปนะครับ โอเคครับ เมื่อนักเรียนล็อกอินเข้ามานะครับ นักเรียนก็จะเห็นกับ ตัวกระดานข่าวนะครับ ที่คุณครูได้จัดทำไว้ให้นะครับ ก็จะบอกใน step ที่ 1 ถึง step ที่ 5 นะครับ ว่านักเรียนต้อง ทำอย่างไรบ้างนะครับสำหรับในวิชานี้ นะครับ ต่อไปก็เป็น ติดต่อครูผู้สอนนะครับ เมื่อนักเรียนมีข้อสงสัยอะไรครับ ที่ต้องการถามครูผู้สอน อันนี้ผมก็ยกตัวอย่างนะครับ ก็คือเราตั้งกดไปที่ตั้งกระทู้นะครับ แล้วก็กดใส่หัวข้อไปครับ คือนักเรียนจะถามอะไร อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ5บวก5นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ คือ อันนี้ยกตัวอย่างครับ สมมุติว่านักเรียนงงนะครับ แล้วเราก็กด โพสต์ลงกระดานข่าวไปครับ นี่ครับ ชื่อของนักเรียนนะครับ ก็จะ มาเด้งนะครับ แล้วก็ถามว่า ข้อนี้ คือนักเรียนติดปัญหาที่ข้อนี้นะครับ คุณครูก็จะเข้ามาดูว่ามีนักเรียนคนนี้ชื่อนี้นะครับ ถามคำถามนี้เข้ามา ครับผม ต่อไปครับ ก็เป็นอันนี้ก็จะเป็นคำอธิบายรายวิชานะครับ ก็คลิกเข้ามาได้ เราคลิกเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะโหลดเป็น ตัว PDF ขึ้นมา ก็นักเรียนสามารถอ่านได้นะครับสำหรับตัวนี้ ต่อไปนะครับ เมื่อเข้ามาในรายวิชานะครับ ก็ให้ทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ ก็เริ่มทำ แบบทดสอบก่อนเรียนได้เลยครับ อันนี้ผมตอบเพื่อความรวดเร็วนะครับ นักเรียนก็ทำไปครับ มีทั้งหมด 10 หัวข้อนะครับสำหรับแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเลือกช้อยนะครับ ให้นักเรียนเลือกนะครับ ตรงนี้ก็ตอบไปเลยครับ ให้เลือกตอบ ตามความเข้าใจของนักเรียนเลยนะครับสำหรับแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ โอเคครับข้อสุดท้ายครับผม ก็กดส่งไปครับ นี่ก็จะเป็นคำบอกว่าคำตอบได้บันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเอากดตัวนี้ไป นะครับ ก็จะเฉลยนะครับว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิดนะครับ กลับมาที่หน้าหลักครับต่อไปนะครับเมื่อทำแบบทดสอบก่อนเรียนเสร็จแล้วนะครับก็ให้มาศึกษา ใน e-book นะครับ ก็จะมี e-book ให้ทำแล้วกดเข้าที่ลิงก์ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น e-book นะครับที่ผมได้จัดทำมาไว้ให้นะครับ e-book ก็จะมีรายละเอียดสำหรับรายวิชานี้นะครับ โอเค ในเมื่อศึกษา e-book ไม่พอครับนักเรียน ถ้าเรียนยังไม่เข้าใจครับก็จะมีคลิปวิดีโอที่จัดทำไว้ให้อีกนะครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้วิดีโอก็จัดทำขึ้นมาให้สำหรับนักเรียนนะครับ เพื่ออยากได้ยินเสียงบรรยายอะไรนะครับ
ต่อไปนะครับก็จะเป็นรูปแบบของอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์นะครับผม
ผม เมื่อศึกษาในวิดีโอเสร็จแล้วครับก็ มาให้ทำใบงานนะครับผมใบงานที่1นะครับ ก็เริ่มทำใบงานได้เลย นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นช้อยนะครับสามารถลากเพื่อไปเติมคำตอบนะครับสมมติเราเอาตัวนี้ไปนะครับ นี่ครับก็จะเป็นช้อยลากให้ เอาไปตอบนะครับตัวนี้ก็เป็นกด ตัวนี้มาครับก็จะมีช้อยให้เลือกนะครับก็กด โอเคนะครับ กดถัดไปเลยครับ นี่ครับ ก็เป็นช้อยแบบนี้นะครับให้เลือกตอบนะครับ แล้วกดส่งแล้วก็สิ้นสุดการทำนะครับ แล้วก็เฉลยมานะ โอเคครับต่อไปไปเป็นใบงานที่2นะครับ ก็เริ่มทำแบบทดสอบไปครับเหมือนเดิม ตัวนี้ก็เป็นช้อยคำถามนะครับแล้วก็ให้พิมพ์แบบคำตอบนะครับผม สมมติเราพิมพ์ ไปนะครับ นี่ครับ ก็อ่านโจทย์แล้วก็ตอบไปนะครับ แล้วกดส่งคำตอบไปครับ ต่อไปเป็นใบงานที่3นะครับ ใบงานที่3เขาก็จะเป็นการลาก รูปไอคอนนะครับไปยังจุด ตำแหน่งต่างๆนะครับสมมติ แฮกเกอร์นะครับก็ลากไปให้ตำรวจนะครับ ส่วนไวรัสคอมพิวเตอร์นะครับก็ลากไปใส่ถังขยะนั่นเอง กดข้อถัดไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ขนาด แต่ละขนาดหน้าจอแต่ละอย่างนี้ก็ลากตรงนี้ไปนะครับแล็ปท็อป ก็ลากไปใส่ตามจุดนะครับ ตัวนี้ครับก็ให้ลาก เจ้าตัวไอคอนตัวนี้ครับกำจัดไวรัสกำจัดแฮกเกอร์นะครับ จับแฮกเกอร์ตัวนี้เราก็มองในโจทย์นี่เป็นแฮกเกอร์นะครับ ตัวนี้เป็นไวรัส นะครับ เราก็ตอบไปนะครับ แล้วก็ตอบไปครับ แล้วกด ส่งคำตอบครับผม เมื่อทำทั้ง3ใบงานเสร็จนะครับ ก็ให้นักเรียนมาทำแบบทดสอบหลังเรียนครับผม แล้วกดเริ่มทำแบบทดสอบได้เลยครับ ตัวนี้ก็เป็นคำถามนะครับ แล้วก็ให้ตอบได้เลย ก็ให้อ่านโจทย์แล้วก็เลือกตอบได้เลยนะครับ ครูก็ไปแบบรวดเร็วนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นช้อยให้เลือกนะครับ อ่านโจทย์ให้เข้าใจนะครับ เอาเป็นช้อยให้เลือกนะครับ แล้วกดส่งคำตอบไปครับ โอเคครับ ก็ จบแล้วนะครับสำหรับ แนะนำรายวิชาของผมครับ ขอบคุณครับ